갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫
ที่สองนะครับ ในใบหน้าของน้องปาย นุกสามารถใช้ส่วนไหนก็ได้สัมผัส แต่ห้ามเกินเลย เริ่ม
ส่วนไหนก็ได้ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับส่วนไหนก็น้องปายก็ต้อง
ห้ามกันเลย
แต่ห้ามเกินเลยนะเพราะว่าน้องปายไม่ขัดขืนอยู่แล้ว
โอเคครับ ไม่ไอพี่แปงครับเอาแค่ใบหน้าเลยเอาคอด้วยได้ไหมลูกชอบคอ ลูกชอบคอ
อ่ะห้ามเกินเลยนะ
โอเคครับไม่เกินเลยไม่เกินเลย
โอเคครับนับ1 ถึง 5ครับพร้อมทั้งวิดีโอและก็ภาพนิ่งครับ 1 2เอาใหม่ 1 2 3 4 5โอเคครับโอเคมา ได้ครบหรือยัง ได้ครบแล้วนะครับมาตรงกลางเด็ดสุดเด็ดสุด
คอ
ตรงกลางนี่เด็ดสุดเลยครับตรงกลาง
เขาเนียนมาก
เดี๋ยวขออุปกรณ์ประกอบฉากก่อน
เอาแล้
มีอุปกรณ์ด้วยนะครับอุปกรณ์ประกอบฉากนี่คือ
ว
นะครับ ทิชชู่ครับถือคนละอันนะครับอุปกรณ์ประกอบฉาก ตรงกลางครับตรงกลางตรงนี้ยังไม่ได้รูปเลย ยืนคู่กันครับนุกและปาย โจทย์ข้อที่3คือ สมมุติว่าวันหนึ่ง ทั้งคู่มีความเหนื่อยล้าต่างคนต่างมีน้ำตา รูปนี้ขอให้ทั้งคู่ช่วยกันซับเหงื่อและซับน้ำตาครับเริ่ม นุกเริ่มใครเริ่มก่อน
เดี๋ยวให้ผู้หญิงเริ่มก่อนก็ได้ครับ
โอเคโอเค
มาแม่ เดี๋ยวนะให้ผู้ชายเริ่มก่อนนะครับลูกเป็นผู้หญิง ลูกเป็นผู้หญิงครับ
ซับเหงื่อ หรือซับน้ำตาครับ นับ1 ถึง 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อเซ็กซี่ไม่ได้เหรอพี่
แถมอีก 5 วิอีก5วิ
หน้าเขา หน้าปลายมันอยู่นะมันยังไม่หมดเลย
เช็ดดีๆเช็ดดีๆเท่านั้น
ไป ยืนดีๆให้เขาเช็ดก่อนนะ เอามาให้เขาให้เดี๋ยวให้เขาเช็ดก่อนเดี๋ยวตัวเขาเช็ด
เอางี้ส่งไปให้ทั้งคู่ลาเลย
โอเคเดี๋ยวตัวเขาเช็ดนะให้เขาเช็ดก่อน โอ้ย น่ารักจังเลย อ่ะทีนี้ตัวเช็ดเขา เช็ดดีๆเช็ดดีๆ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ครับผมโอเค ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่ FC มากๆเลยนะครับผมขอบคุณที่ฮักแพงกันนะครับขอบคุณที่ตามคอย support น้องๆตลอดเวลาเลยนะครับผมนะครับนอกจากพี่ๆจะมาอย่างนี้แล้วนะครับสิ่งที่เรามอบให้นะครับก็คงจะเป็นคำพูดคำเดียวคำว่าขอบคุณนะครับแต่นุกอยากจะอวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณที่ฮักแพงน้องขอบคุณที่ผลักดันครับขอให้พี่ๆทุกคนนะครับร่ำรวยๆทุกคนครับ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆอย่างนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมอ่ะสุดท้ายนี้แล้ว ให้คุณพูดกับพี่ๆแล้วกันส่ง
ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ตั้งแต่จองตั๋วมาเลย
ครับ ครับ
ตั้งแต่แล้วก็มารอเข้าตั้งแต่เช้าเลย ยังไงก็ขอบคุณที่รักพวกเราทุกคนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณที่รักบ้านสิงห์ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราทุกๆคนครับ
ครับ
วันนี้ป๊ายปายโอริโอ้นุ๊กธนดลวงหินฮอยแบนด์ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับนุ๊กปายอีกหนึ่งทีนะครับ จะบอกว่าอิจฉาคู่จิ้น
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈.